โอเคนะครับผมก็สวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทางบ้านทางภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฉียงใต้เฉียงตกทุกคนกันด้วยนะครับ โอเคก็มาอยู่ในเกม Hungry Shark World กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่ง ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาทำ quest ฉลามก็อดซิลล่าเช่นเคยนะครับ ก็จะมาเก็บ quest ของฉลามที่ผมยังไม่เคยทำนะครับก็เป็นฉลามตัวพิเศษเช่นกันนะครับหลังจากคลิปที่แล้วเราได้ทำ Echo ไปนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคิวของเจ้าตัวนี้นะครับ Frenzy นะครับซึ่งเป็นฉลามพิเศษของไซส์ XXL นะครับ ซึ่งความสามารถของมันเนี่ยก็เกี่ยวกับการที่มันเนี่ยสามารถกินฉลามได้ทุกตัวนะครับคือมันสามารถกินได้ทุกตัวเลยนะไม่ว่าจะไซส์ใหญ่กว่ามันหรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับ คือเหมือนกับว่า แบบ ทำลายขีดจำกัดเกี่ยวกับไซส์ไปเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาเช็ค quest ของเจ้า Frenzy กันก่อนแล้วกันนะครับ ก็ quest แรกนะครับ เกี่ยวกับ อ่าเป็นการที่เรา maintain นะครับคูณสิบสองให้ได้สี่สิบวินาทีนะก็คือเราคง คงเขาเรียกว่า กินปลาให้มากที่สุดนะครับเพื่อให้ คูณอ่ะมันขึ้นไปถึงสิบสองนะครับแล้วก็ทำอย่างนี้นะครับรวมกันสี่สิบวินาทีนะครับซึ่งไม่จำเป็นต้องทำภายในทีเดียวก็ได้ครับสามารถทำได้ ทำได้เรื่อยๆนะครับคือตาหนึ่งก็ คือเอาง่ายๆว่า เราทำทีละสามวิสามวิสามวิ ประมาณสิบสามครั้งก็ครบสี่สิบวิแล้วนะครับคือไม่จำเป็นต้องทำทีเดียวอ่ะพูดง่ายๆแล้วกันนะครับขออภัยด้วยถ้าพูดให้มันเข้าใจยากนะ โอเคนะครับ ข้อสองนะครับ คือกินปลาฉลามห้าร้อยตัวนะครับซึ่ง ต้องบอกเลยนะครับว่า quest นี้น่าจะเป็น quest ที่ลำบากที่สุดในการเล่นฉลาม Frenzy ของเราแล้วนะครับเพราะว่าห้าร้อยตัวเนี่ยมันเป็น ปริมาณที่มากนะเราอาจจะต้องใช้เวลาในการเล่นค่อนข้างนานพอสมควรอาจจะต้องมี part สองนะครับ โอเค part แรกมันไม่จบแน่นอนนะครับ ก็ quest ที่สามนะครับคือ quest เงินนะครับก็คือทำสอง Mega Gold Rush ในการเล่นหนึ่งครั้งนะครับซึ่งอันนี้ผมจะใส่ item Mega Rush นะครับเข้าไปช่วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ Mega Gold Rush ตั้งแต่เริ่มต้นหนึ่งอันนะครับก็เท่ากับว่าเราต้องทำเพิ่มอีกแค่อันเดียวนะครับ ก็สังเกตจากเลเวลนะครับคือผมแทบไม่เคยเล่นฉลามตัวนี้เลยนะครับเพราะว่า ผมได้มามา ทีหลังสุดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใส่ item ให้มันทั้งหมดเลยนะครับโอเคใส่เรียบร้อยแล้วนี่หว่า แล้วก็จะเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงหนึ่งตัวนะครับเป็นซูเปอร์สตีฟนะครับเอา เรือดำน้ำออกแล้วกันนะครับ แต่งตัวก็ไม่ต้องแต่งอะไรมากแล้วกันนะครับคือแต่งไว้เรียบร้อยแล้วแหละ โอ้ยเราลืมใส่ item นะครับ ไม่ใช่อันนี้ Mega Rush โอเคเหลืออยู่สองอันนะครับ ลุย ก็ เลือกเป็นด่านอะไรดี เอาเป็น South China Sea มันแมงกะพรุนเยอะเอา Arabian Sea แล้วกันนะ เพราะว่า Arabian Sea เรียกว่าฉลามมันก็เยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าอาจจะไม่เท่า South China Sea นะ แต่ว่า South China Sea แมงกะพรุนมันเยอะ แล้วก็ ระเบิดเยอะเนี่ยนะครับ ตัวนี้อาจจะ เลเวลยังน้อยอยู่ อาจจะสู้ อาจจะแบบโดนแล้วมันตายไวนะครับ โอเค นี่นะครับ พอเราได้คูณ พอเราได้โกลัสเนี่ย คูณมันก็จะนานนะครับ คูณมันก็จะขึ้นมานะครับ พอเลยคูณสิบสองเนี่ย มันก็จะนับให้เราแล้วนะครับ นี่คูณสิบสอง มันก็นับให้เรื่อยๆนะครับ คือเนี่ย ตอนนี้ผมได้แค่คูณสอง มันก็ไม่นับนะครับ ขาดอีกประมาณ นี่นะครับ ขาดอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องรีบกิน อุ้ยเฮ้ย อุ้ย ผมโดนว่ะ กินปลาวาฬได้ไหม โอเค กินได้นะครับ เนี่ย เราได้โกลันแล้ว เราก็รีบๆกินนะครับ นี่พอได้คูณแล้วมันก็จะนับต่อนะครับ เห็นปะ หลอดมันก็จะค่อยๆขึ้นนะครับ ตอนนี้น่าจะได้แล้วแหละ เคเมกาอีกแล้วนะครับ ก็สำเร็จไปทีเดียวสอง quest พร้อมกันเลยนะครับ ก็คือ quest คูณสิบสอง สี่สิบวินาที แล้วก็ quest เมกาโกลัสสองอันนะครับ ดวงค่อนข้างดีด้วยนะครับ ลงมาแล้วเราทำคูณได้เยอะ ก็เลยทำให้ quest เราสำเร็จไปได้อย่างง่ายดายนะครับ ก็เหลือแค่ quest เดียวแล้วครับตอนนี้ ก็คือ quest กินฉลามห้าร้อยตัวนะ โอเค ตรงนี้มีมาโก้อยู่ มาโก้ร้อย ไม่ใช่นะ อันนั้นนักฟุตบอลนะ โอเค ฉลามไปไหนหมดวะ พอ พอ คือทุกคนเป็นไหมครับ พอเราเวลาทำ quest หาฉลามอะไรเงี้ย แล้วเราจะไม่ค่อยเจอฉลามนะครับ เวลาทำ quest หาแมงกะพรุนก็จะไม่ค่อยเจอแมงกะพรุนนะ ไม่รู้เป็นไรนะครับ เหมือนเกมมันกวนส้นตีนนะฮะ เหมือนปมอ่ะ ผมด่าเกมเล่นอะไรอย่างงี้ ก็พูดขำๆนะครับ อย่าดราม่านะเด้อ โอเค ข้างบนน่าจะมีฉลามขาวอยู่นะ เราขึ้นไปจัดการเดี๋ยว นี่ฉลามขาว ตรงนี้น่าจะมี นั่นไง ตรงนี้จำได้ว่ามีเป็นฝูงเลยนะครับ เอ๊ะ level up ไวพอสมควรเลยนะครับ ไม่เหมือนกับ Evolution นะครับ Evolution นี่ค่อนข้างแบบ เคี่ยวมากนะ เล่นยากกว่าเยอะเลยนะครับ พอมาเล่น World แล้วมันง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ Evolution นี่ ค่อนข้างท้าทายกว่านะครับ ถ้าใครชอบแบบยากๆนะ ศัตรูเยอะกว่านะครับ พอมาเล่นภาคนี้แล้ว รู้สึกว่า อุปสรรคน้อยเกินไปนะ แล้วมันง่ายไปเลย ไอ้ Evolution นี่ฉลามตัวเล็กนี่ผมเล่นได้ไม่เกินสิบนาทีนะครับ ตายรัวๆนะครับ อ๋ออ๋ออ๋อโอเคได้ละ ก็ตอนนี้ห้าร้อย shark นะครับ ผมได้ สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คิดดู quest นี้น่าจะนานมากๆนะครับ quest กินปลาฉลามเนี่ย โอ้ฉลามมันน้อยเหมือนกันนะเนี่ยพูดถึงนะครับ เอาว่าผมย้ายด่านดีกว่าวะ กินได้ไหมวะกินไม่ได้ด้วย ย้ายด่านแล้วกันนะครับ อ๋อกินตรงนี้กันตรงนี้เออว่ะ ตรงนี้มีนะครับ ก่อนลงไปด้านล่าง เราเก็บ เงินก่อนแล้วกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่มีนะครับเอาเป็นว่าย้ายด่านดีกว่านะ เราก็ต้องไปเอาเมกาโกลัสออกด้วยนะครับจะได้ไม่เปลืองนะ เราจะย้ายไป South China Sea เลยแล้วกันนะครับเล่นของแบบของโหดไปเลย เพื่อความรวดเร็วของ quest นะครับแต่ว่าผมจะไม่เล่นให้จบภายในคลิปเดียวนะครับเพราะมันเล่นไม่ได้อยู่แล้วนะ เสียเวลานะครับ คนดูก็อาจจะเบื่อด้วย ตรงนี้จะมีฉลามวาฬนะครับ whale shark นะครับ อยู่ไหนเอ่ยโม้ไปแล้วโผล่มาหน่อย โม้คนดูไว้ ฮัลโหล ฮัลโหลเอ้าไม่มีว่ะได้ยังได้ไงวะนี้ เป็นคนไต้เฉยเลย คนนคร ไม่เล่นดีกว่านะครับเดี๋ยวโดนด่าเล่นมุกแปลก ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ ตรงนี้ก็น่าจะมีฉลามบ้างนะไม่มีนะครับจำผิด ตรงข้างล่างก็น่าจะมีฉลามขาวนะถ้าจำถ้าจำไม่ผิดนะครับ อยู่ไหนเอ่ยตรงนี้ไม่มีหรอวะ ต้องลงไปอีก ลงไปอีกบล็อกหนึ่งน่าจะมี แวะเก็บแล้วกัน นี่นะครับ สองตัวคุ้มไหมเนี่ยกูลงมาตั้งไกล โอเค เก็บเก็บเก็บให้หมด โอเค ไม่ฉลามกี่ตัววะเนี่ย อุปสรรคเยอะนะครับด่านนี้ โอ้โอ้โอ้โอเค ได้โกลัสเยอะมากเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนนะครับเพราะว่าด้านบนเนี่ยน่าจะมีฉลามวาฬอยู่นะ whale shark นี่ครับ มีสองตัว สามตัว มีอีกไหมที่บ้านจะมีอีกไหม หลบก่อน อุ้ยโดนแมงกะพรุนยักษ์ไป โอ้เข้าไม่ได้ว่ะ เซ็งเลยกู ฮึบ ผมอยากกินปลาฉลามตัวใหญ่กว่าผมโชว์มั่งอะจะเจอไหมนี่ พวกบิ๊กมอมม่าด่านนี้น่าจะเจอนะฮะ อยู่ล่างอยู่ใต้ map อะ เดี๋ยวจะไปกินพวก Atomic Shark ด้วยแล้วกันนะครับ นี่นะครับเมกาโลดอนโดนเรากินไป อุ๊ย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 ผมโดนแมงกะพรุนด้วยว่ะอีเหี้ยอะไรวะ โอเคกินได้ที มันเล่นแง่กับเรานะครับคือตัวมันใหญ่กว่าก็ต้องใช้เวลาเคี้ยวเป็นธรรมดานะฮะ แม่งมา มาสตันอุ๊ยบิ๊กมอมม่า กัดกัดมันถึกนะครับบิ๊กมอมม่า อึ๊บ โอเคกินได้โอเคแล้วพอได้กินฉลามตัวใหญ่กว่านี่โกลัสนี่พุ่งเลยนะครับ ทำลายเรือดำน้ำได้ไหมโอเคผมจะไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับ พยายามหาฉลาม อู้เข้าไม่ได้ว่ะ เข้าทางไหนได้บ้างเนี่ย โอเคต้องลงไปข้างล่างอีกนะครับ ปึ๊บ โอ้ย force field ไปแล้วนะครับคืออาจจะตายไวมากเลยนะครับเพราะว่า force field หายไปแล้ว ตัวรับ damage ของเรา โอ้ยเฮียเอ้ยโดนปลาปลาไหลก็จะแทบตายอยู่แล้วนะครับตอนนี้ โอเคเข้าทางนี้แทนแล้วกันนะครับถ้าเขาไม่เข้าทางนู้น โอเค ในนี้จะมีฉลามเสืออยู่สองตัวแล้วก็มี Atomic Shark นะครับ ปึ๊บก็ต้องขออภัยเสียงรบกวนด้วยกันนะครับเพราะว่า อัดในที่ที่อัดบนที่นอนนะครับไมค์ก็จะขยับไปนู่นขยับไปนี่นะ เรียบร้อยเกียร์ Atomic Atomic ขอกินหน่อย ฮัลโหล เฮ้ยโอ้โหกินไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย เออโหมันดิ้นหลุด ไปตั้งสามสี่รอบไอเวนนี่ ดวงแข็งนะครับก็ไม่เป็นไร โอเคตรงนี้มี ข้างบนขึ้นมาหน่อยจระเข้ไม่นับ เอา โอเคพลังเคี้ยวดูเหมือนน้อยนะครับเพราะว่าขนาดกัดจระเข้ยังดิ้นดิ้นหลุดได้เลยนะจระเข้อะ ปึ๊บ โอเคนะครับ ทำลายโอเค ออกมาได้ กินคนเล่นนะ ก็ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ติดตาม part สองแล้วกันนะครับ เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยผมเล่นมา ขนาดนี้แล้วยังได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะ โอเคได้ Mega เอาอีกนิดแล้วกัน เมื่อกี้กำลังจะปล่อยตายเลยนะฮะ คลิปจะได้ไม่นานเกินไปนะครับ คนดูจะได้ไม่เบื่อนะครับ โอเค เมกาโลดอนสองตัว อุ้ยขอกินแมงกะพรุนยักษ์หน่อยหมั่นไส้ว่ะ อุ้ยเข้าไม่ได้ลืม เมกาอย่าเพิ่งหมด เมกาอย่าเพิ่งหมด อยากกินกระพุนยักษ์อ่ะ โอ้โหไม่มีแล้ว อีเวนนี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราปล่อยตายได้เลยแล้วกันนะครับ วิ่งชนระเบิดเล่น วิ่งชนระเบิดเล่น แตก โอ้โห ตายทีเดียวเจ็ดแปดตัวเลยนะฮะ โอเคนะครับ ก็มาสรุป quest กันบ้างนะครับ ก็ quest ที่ทำสำเร็จนะครับ คือ quest คูณสิบสองนะครับ สี่สิบวิ เป็น quest ที่โคตรง่ายง่ายเลยนะครับ เล่นประมาณทีสองนาทีก็ได้แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเราได้โกลัสมันก็จะยิ่งไวขึ้นนะครับ ส่วนอีก quest หนึ่งที่สำเร็จนะครับ ก็คือสอง Mega Gorush ในการเล่นหนึ่งครั้งนะครับ คือ ถึงเราไม่ใส่ Mega Rush เข้ามานะครับ มันก็ง่ายง่ายเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าผมใส่ Mega Rush มาเพื่อที่จะ ไม่ให้มันเสียเวลานะครับ โอเค ส่วน quest ที่ผมติดค้างไว้นะครับ ก็คือ quest นี้นะครับ กินฉลาม ห้าร้อย ตัวนะครับ ก็ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนกด Subscribe กดอะไรก็กดให้หมดนะยกเว้น dislike นะครับ ก็ ตาม part สองกันด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่า quest ที่ถูกปลดล็อกขึ้นมาน่าจะสนุกนะครับ โอเค ถ้าใครมี ความคิดเห็นหรือว่าข้อเสนอแนะอะไร หรือว่าอยากให้เล่นเกมแบบไหน หรือว่าอยากให้ทำคลิปแบบไหนเนี่ย ก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับ แลกเปลี่ยนอะไรกันก็ได้นะ หรือว่าอยากจะแนะนำอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ก็โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย